คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องเอวาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะพี่ๆอยู่กับเกม ยิงปลาภาค4นะคะ กับค่ายวาม่านะคะพี่ๆก็วันนี้มาที่ทุนค่อนข้างที่จะบอกว่าเยอะก็ไม่เยอะจะบอกว่าน้อยก็ไม่น้อยนะทุกคนวันนี้ก็มาทุนที่ 1,700 นะทุกคน ก็ขอปรับเป็ดไปที่10 บาทแล้วกันเนาะ เพราะว่าทุน ก็อยู่ที่ระดับที่ไม่ได้มากมายอะไรหรือน้อยนิดอะไรก็ไปที่10 บาทแล้วกันขอลองดูก่อน ถ้ามันได้แล้วค่อยปรับเบ็ดขึ้นเนาะทุกคน เพราะต่ำสุดนี่ก็คือ10 บาทแล้วนะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่มังกรแดงนั่นเองนะคะ กับเพื่อนๆ1คนใช้คำว่าเพื่อนๆไม่ได้สิมีเพื่อนแค่คนเดียวข้างๆที่นั่งก็ยังว่างอีก2ที่นะคะสำหรับใครที่แบบ สนใจอยากมาร่วมแจมสนุกกับเราก็เข้ามาได้นะพี่ๆก็เหมือนเดิมเทคนิคของเราก็จะเป็นการลองยิงน้องปูไปก่อนเนาะทุกคน ก็ได้เป็นน้องปูคอนไฟฟ้ามา1ตัวนะคะ มาดูซิวันนี้ ทุนอันน้อยของเรานี้จะทำกำไรให้เราได้ไหมหรือจะขาดทุนนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะ ใครที่เงินเดือนออกแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมเรานะ ได้เป็นน้องปูสว่านมาอีก1ตัวนะทุกคน ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วนะในวันพรุ่งนี้นะทุกคน เผลอแป๊บๆก็สิ้นเดือนแล้วนะทุกคนเดือนเดือนหนึ่งก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ ในเดือนนี้ขาดทุนไปเท่าไหร่โอ้ไม่อยากจะพูด ก็ได้น้องปูปืนไฟฟ้ามาอีก1นะ โอ้โหทำไมได้น้อยจัง87 บาทลูก คือให้น่ารักแท้ โอ้ตอนนี้เผลอแป๊บเดียวที่นั่งเต็มแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอ้โหดุเดือดมากตอนนี้จังหวะนี้ โอ้โหน้องปูวันนี้เขาก็มาดีอยู่นะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้น้องปืนอันเนี้ยน้องปูไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหอ่อมจังเลยอ่ะลูกเท่าไหร่เนี่ย70 บาทโอ้โหไม่ถึง100เลยอ่ะ หรือเราปรับเบ็ดน้อยทุกคนแต่ปลามันก็น้อยเหมือนกันนะในวันเนี้ย ได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย ขยันได้ด้วยนะไอปูตัวเนี้ย โอ้โห47น้อยลงไปอีกทุกคนเอ้ย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรแอบเห็นแวบๆว่า ได้กำไรอยู่นะได้กำไรมานิดหน่อยนะ รอดูตอนจบเกมนะทุกคนจะปิดจบอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้มาในเบ็ดน้อยก็อาจจะได้ กำไรน้อยนิดนะทุกคนนะ นี่101โอ้โหขึ้นมา 2,000 แล้วทุกคนไปต่อไปต่อโอ้โหไม่แย่นะเนี่ยกำไรมา300นะทุกคนนะ โอ้ธนาคารเขาแจ็คพอตแตกดีจริงๆเลยอะ โอ้โหเราเพิ่งสังเกตนะว่าเขาก็ใช้เบ็ด10 บาทนะแต่เขาก็ ขยันยิงบอสแล้วก็ได้บอสบ่อยนะทุกคน แต่เราก็ยังไม่พร้อมเนาะเราก็จะเป็นยิงน้องปูไปแทนแล้วกันทุกคน มันก็ได้ดีอยู่นะทุกคน มันก็ไม่ได้แย่นะ จังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้เท่าไหร่77โอ้โห77 บาท เล่นเบ็ดแบบมินิมอลก็ได้แบบมินิมอลนะทุกคน สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็จะมีอยู่3ช่องแล้วก็อีก1ช่องที่กำลังจะทำใหม่นะทุกคนนะแต่ก็ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำอะไรยังไงนะแต่ก็จะฝากติดตามไว้ด้วยนะทุกคนนะ สำหรับตอนนี้ก็ทำอยู่เป็นเอวาพาปั่น V1 แล้วก็ V2 V3 นะทุกคนนะแล้วก็จะมีอีก1ช่องไว้เอา1ช่องไว้นะโอ้1ช่องนะทุกคน1ช่องอะไรก่อน1ช่องนะอีก1ช่องเอาไว้เซอร์ไพรส์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวทำตอนไหนเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนะคะทุกคนค่ะ แค่3ช่องนี้ก็ให้มีคนติดตามก่อนเนาะ เฮ้ยเราลองยิงบอสดูนะทุกคน ว่าจะได้ไหม สุ่มเสี่ยงเหมือนจะมีการเปลี่ยนด่านเกิดขึ้นหรือเปล่าในอีกไม่นานเราคิดว่าเพราะเหมือนน้องปูเขาไม่ออกมาแล้วอะ นี่เงียบๆอย่างนี้ฉันว่าใช่แน่ๆเดี๋ยวต้องเปลี่ยนด่านแน่ๆเลยทุกคน และแล้วเราก็เปลี่ยนด่านมาเจอกับตัวอะไรเอ่ยในด่านที่2ของเรานะคะ น้องนางเงือกหรือเปล่าทุกคน น้องนางเงือกนั่นเองนะคะก็เช่นเดิมค่ะหลีกเลี่ยงการยิงบอสไปก่อนหน่อยก็จะยิงเป็นน้องปูแล้วกันขอไปต่ออีกหน่อยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ได้กำไรมาอยู่นะ หรือเปล่าหรืออยู่ทุนวะ สำหรับคลิปนี้นะคะเอวาก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็ให้ดูเป็นแนวทางดูแบบเพื่อความสนุกสนานนะทุกคนนะก็เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีอันนี้คือไม่แนะนำนะทุกคนนะ ก็คือถ้าดูก็ต้องให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะเด็กๆนะ แต่สำหรับพี่ๆคนไหนที่ มีงานมีการทำแล้วอ่ะหลังเลิกงานนั่งว่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยากลองแบบหารายได้หรือหาอะไรแก้เซ็งก็ช่องทางการเข้าเล่นด้านล่างนะคะพี่ขา ลองดูนะพี่ๆถ้าหากยังไม่แบบยังไม่กล้าเล่นยังไม่ชัวร์ก็ติดต่อสอบถามแอดมินก่อนได้นะคะ แอดมินเราก็ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงวันนี้ หรือว่าเราขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร ขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่ได้แย่มากมายยังถือว่า ไปเล่นต่อในด่านต่อไปได้เนาะสงสัยด่านนี้คงจะไม่ work แล้วกันสำหรับวันนี้เอวาก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้เอวาขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ